สวัสดีครับ สำหรับวันนี้มาต่อในเรื่องของหัวข้อ 2.10 นะครับปริพันธ์จำกัดเขตนะครับในเรื่องที่แล้วเราก็จบกันไปแล้วกับในเรื่อง หัวข้อปริพันธ์ไม่จำกัดเขตนะครับในหัวข้อนี้จะเป็นจำกัดเขตบ้าง นะครับซึ่งการไม่จำกัดเขตเนี่ยถ้าอธิบายในลักษณะของกราฟนะครับก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับมีแกน x แกน y แล้วก็ จะมีเส้นกราฟสิ่งที่เราจะพิจารณาก็คือปริพันธ์เนี่ยเป็นการพูดถึงเรื่องของพื้นที่ใต้เส้นโค้ง นะครับพื้นที่ใต้เส้นโค้งจำกัดเขตก็อย่างเช่นเราสนใจที่ x ที่จุดนี้ไปถึงจุดนี้นี่ แล้วมันมี พื้นที่ใต้เส้นโค้งเท่าไหร่ นะครับซึ่งอย่างที่เราได้เรียนกันไปเนาะ นะครับในเรื่องแคลคูลัสก็เป็นเรื่องของการศึกษาธรรมชาตินะครับซึ่งธรรมชาติเนี่ยก็หมายถึงว่ามันมีเส้นโค้งอยู่มากมายนะครับเราจะหาความชันหรือว่าหาพื้นที่ของเส้นโค้งได้อย่างไร ก็คือเรื่องอนุพันธ์แล้วก็ปริพันธ์นี่แหละที่จะเป็นคำตอบให้กับเราเราก็มาถึงในหัวข้อนี้ซึ่งเป็นเรื่องของการคำนวณหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งนั่นเองครับในหัวข้อ 2.10 เนี่ยจะเป็นการฝึก คำนวณหรือฝึกอินทิเกรตก่อนนะครับเพื่อหาค่าของ การอินทิเกรต แล้วก็การใช้ทฤษฎีบทหลักมูลของแคลคูลัสนะครับ ก็คือแบบที่มันเป็นปริพันธ์จำกัดเขตนั่นเองแล้วจะโยงไปที่หัวข้อ 2.11 นะครับก็คือ ปริพันธ์ พื้นที่ใต้เส้นโค้งนะครับซึ่งจะมีวิธีในการคำนวณเพิ่มมาอีกนิดหน่อยแต่ในหัวข้อนี้เรามาฝึก คำนวณแล้วก็เข้าใจสัญลักษณ์ของมันก่อนครับ โดยที่ นะครับในตัวอย่างที่ 76 นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของกราฟกันครับแล้วก็ ลองดูครับว่าปริพันธ์จำกัดเขตจะพูดถึงเรื่องอะไร โอเคครับ ในตัวอย่างที่ 76 นี้นะครับจงหาพื้นที่บริเวณ นะครับในจตุภาคที่1นะครับจตุภาคที่ 1 หมายถึงอะไรนี่ครับอันนี้ก็คือจตุภาคที่1นะครับ2 3 4นะครับควอดแรนต์ที่ 1 นั่นเอง นะครับก็คือเราเอาขวาบนตรงนี้นะครับที่ x กับ y เป็นบวกนะครับซึ่งปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนะครับปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนี้ เส้นตรง x เท่ากับ0นะครับและเส้นตรง y เท่ากับ0โอเคนะครับในเบื้องต้นเราต้อง มองเห็นเราต้องวาด หน้าตาของกราฟให้ได้ก่อน นะครับซึ่ง ตรงนี้คือ y เท่ากับ4ลบ x กำลัง2ถ้ามันเป็น x กำลัง2อย่างเงี้ยคือมันเป็นฟอร์มของกราฟพาราโบลาใช่ไหมครับสมการ ฟังก์ชันพาราโบลา นะครับซึ่ง เราจะ เทียบกับฟอร์มของมันนะครับรูปแบบของ สมการพาราโบลามันก็จะเป็น y เท่ากับ a x ลบ h กำลัง2บวก k ครับแบบนี้ เราก็จะมาดูกันว่าลักษณะกราฟมันเป็นยังไง ให้เราดูที่จุดยอดของมันคือ HK ใช่ไหมครับ จุดยอดของพาราโบลาเนี่ยคือ HK เราก็เทียบกับ สมการนี้ครับ เส้นโค้งที่เขาให้มาว่า มีค่าอย่างไรบ้างนะครับ ตรงไหนมันบอกอะไรกับเราบ้างนะครับ A ก็คือ สัมประสิทธิ์หน้า x เนี่ยเป็นค่าที่จะบอกว่ามันเป็นกราฟหงายหรือกราฟคว่ำนะครับ เป็นเส้นโค้งคว่ำหรือหงาย แล้วก็ h กับ k ก็จะบอกพิกัด x y ซึ่งเป็นจุดยอด นะครับ h ก็จะเป็น แกน x นะครับ k ก็จะเป็นแกน y นะครับ ถ้าเราเทียบกับตรงนี้ นะครับ ถ้าเราจัดรูปใหม่ก็จะเป็นเอา x ขึ้นมาข้างหน้าใช่ไหมลบ x กำลัง2บวก4อย่างนี้ นะครับสัมประสิทธิ์หน้า x ก็คือ a เนี่ยคือ1ใช่ไหมลบ1 a คือลบ1นะครับ ขอใช้สีแดงแล้วกัน a เท่ากับลบ1 h คือใคร h ไม่มีนะครับ ไม่มีก็คือลบ0นะครับ มันลบ0อยู่ อัน h คือ0นะครับ h เท่ากับ0 k คือใคร k ก็คือ4นะครับ เพราะฉะนั้นจุด อันนี้a เท่ากับลบ1ก็คือกราฟคว่ำนะครับ กราฟคว่ำ จุดยอดหรือว่า hk เท่ากับ 0 4นะครับ เท่ากับ 0 4จุดยอดอยู่ที่ 0 4 เพราะฉะนั้นเรามาวาดกราฟกันครับ เรามาวาดกราฟกัน นะครับ อันนี้คือแกน y แล้วก็อันนี้แกน x นะครับ กราฟคว่ำจุดยอดอยู่ที่ 0 4เรา 0 4 อยู่ตรงไหนก็คือตรงนี้ x เป็น 0 y เป็น4ตรงนี้ 4 นะครับ แล้วก็ อันนี้ 0 ตรงนี้อาจจะเป็น 2 นะครับ กราฟมันคว่ำก็เป็นแบบนี้ครับ เราวาดคร่าวๆครับ ไม่ต้องซีเรียส ตรงนี้ถ้าใครยังไม่ค่อยคล่องเนี่ยไม่เป็นไร นะครับ ยังไม่ค่อยคล่องไม่เป็นไร เรา เอา concept ของเรื่อง ปริพันธ์จำกัดเขตก่อน ส่วนเรื่องใครยังไม่คล่องเรื่องพาราโบลาเนี่ย เดี๋ยวไว้ทบทวนกันนะครับ เดี๋ยวไว้ทบทวน ในภายหลังได้นะครับ มาฟังตรงนี้ก่อนนะครับ สมมุติว่ามันมีโดยส่วนใหญ่โจทย์เนี่ยมันจะให้กราฟมาอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าข้อไหนไม่ให้กราฟเนี่ย การจินตนาการกราฟได้ก็จะเป็นผลดีนะครับ ซึ่งพาราโบลาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่ถ้าเราสามารถสร้างกราฟคร่าวๆได้ก็จะเป็นประโยชน์กับเรามากครับ โอเค ตรงนี้บอกว่าหาพื้นที่บริเวณจตุภาคที่1ใช่ไหมครับ ก็คือ quadrant ที่1 พื้นที่ตรงไหน quadrant ที่1ก็คือตรงนี้นั่นเอง นะครับ ว่ามีพื้นที่เท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นเส้นโค้งใช่ปะแล้วก็มันปิดล้อมด้วย ไอ้พาราโบลาเส้นนี้ แล้วก็ x เท่ากับ0 x เท่ากับ0ก็คือ เส้นนี้นะครับ y เท่ากับ0ก็คือเส้นนี้ เพราะฉะนั้นมันก็คือ พื้นที่สีเขียวเนี่ยนะครับ green area <laughs> พื้นที่สีเขียวนะครับ โอเค ว่ามี พื้นที่เท่าไหร่ที่นี้เนี่ยมันเป็นเส้นโค้งเส้นโค้งแบบนี้เราไม่มีสูตรในการคำนวณพื้นที่นะครับมันจะมีหลักการในการคำนวณก็คือ เราจะใช้ แท่งเราจะแบ่ง นะครับแบ่งพื้นที่ ของกราฟเนี่ยเป็นส่วนๆนะครับเช่น ขออนุญาต copy ตรงนี้มานะครับ เช่น แบบนี้ครับ ลบสีเขียวออกไปก่อน เช่นเรา แบ่งพื้นที่ให้มันเป็นรูป แท่งสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับหลายๆรูป แล้วก็เอาพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยการคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยเราคำนวณได้ใช่ไหมกว้างคูณยาวนะครับเราก็แบ่งเป็นหลายๆแท่งอย่างนี้แล้วเอามารวมกันมันก็ได้พื้นที่ที่ใกล้เคียงกับพื้นที่ที่ปิดล้อมในเส้นโค้งนี้ถูกไหมครับ แต่ทีนี้ มันก็จะไม่ชัวร์ไม่เป๊ะ และถ้าเราลอง ซอยย่อยให้มันเล็กลงมันก็จะยิ่งได้ใกล้เคียงขึ้นถูกไหมครับยิ่งเราซอย แบบอันนี้ให้มันถี่มากขึ้นนะครับมันก็จะได้ละเอียดยิ่งขึ้นเห็นปะพื้นที่ที่มัน แหว่งไปเนี่ยก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นความแม่นยำจะมากขึ้น หลักการคือเมื่อเราแบ่ง ไอ้สี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยเป็นหลายๆรูปก็จะยิ่งแม่นยำมากขึ้น ดังนั้นหลักการก็คือเราจะใช้เรื่องลิมิตเข้ามาคือ เราพยายามแบ่งไอ้สี่เหลี่ยมนั้นอะให้มันมีด้านกว้างนะครับ ให้มันมีด้านไอ้ตรงเนี้ยเข้าใกล้ศูนย์ นะครับตรงเนี้ย นะครับเข้าใกล้ศูนย์ก็โยงเข้าสู่เรื่องลิมิตนะครับแล้วก็นำไอ้ สี่เหลี่ยมเหล่านี้มารวมกันซึ่งมันจะเป็นอนุกรมอนันต์ นะครับ นำ สี่เหลี่ยมนะครับพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยรวมกัน แล้วก็ประยุกต์เข้ากับอนุกรมอนันต์นะครับก็จะเป็นลิมิตของ Sn นะครับเมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งใครที่จะศึกษาแบบละเอียดนะครับสามารถดูได้ในหนังสือสสวทนะครับในหัวข้อ 2.10 ปริพันธ์จำกัดเขตแต่ว่าในที่นี้อธิบายไว้คร่าวๆแบบนี้ก่อนนะครับก็คือ มันเป็นการ แบ่งสี่เหลี่ยมเป็นย่อยๆนะครับแล้วก็หาได้โดยใช้ลิมิตซึ่งลิมิตนี้มันก็สอดคล้องกับการหา ปริพันธ์จำกัดเขตด้วย นะครับโอเคทีนี้เรามาดูสูตรกันเลยครับว่ามันมีสูตรอะไรก็คือจากทฤษฎีบทที่13ทฤษฎีบทหลักมูลของแคลคูลัสนะครับ Fundamental Theorem of Calculus นะครับ เขาบอกไว้ว่า กำหนด f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด a b นะครับถ้า f เป็นปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f นะครับ f ใหญ่เป็นปฏิยานุพันธ์นะครับของฟังก์ชัน f เล็กแล้วนี่ตรงนี้ให้เราไฮไลท์ไว้นะครับ ตรงนี้คือสัญลักษณ์ที่เรา คุ้นเคยนะครับในหัวข้อที่ผ่านมาก็คือการอินทิเกรตนั่นเองนะครับ หาปริพันธ์ของฟังก์ชัน f เล็กนะครับเทียบกับตัวแปร x โดยที่ตัวที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือ b กับ a ซึ่ง b กับ a คืออะไรนะครับ a คือลิมิตล่าง b คือลิมิตบนนะครับ ตรงนี้ขอแก้คำนะครับ upper limit นะครับกับ lower limit ของปริพันธ์นะครับ โอเค โดยที่ถ้าเราเจอสัญลักษณ์แบบนี้ให้เราหาค่าโดยการเอาปฏิยานุพันธ์ นะครับ ปฏิยานุพันธ์ นะครับ หรือฟังก์ชันที่เกิดจากการอินทิเกรตแล้ว นะครับ ฟังก์ชัน นะครับที่ อินทิเกรตแล้ว นะครับ ฟังก์ชันที่อินทิเกรตแล้ว หรือเรียกว่าปฏิยานุพันธ์เนี่ย นะครับ เอามาลบกันโดยที่ เอาค่า b เนี่ยลงไปแทนและเป็นตัวตั้ง แล้วก็ลบด้วย fa นะครับ fb ลบด้วย fa b คืออะไร a คืออะไร b ก็คือช่วงที่มันอยู่ที่เราพิจารณาทางขวา a คืออะไรช่วงที่พิจารณาทางซ้ายนะครับ ก็ถ้าเราพิจารณาจากกราฟนี้ก็คือ ที่จุดนี้ นะครับ ที่จุดนี้คือจุด b แล้วก็ที่จุดนี้ 0 0 ก็คือจุด a นะครับ โดยที่ ab มันจะเป็นค่า x เนาะนะครับ จะถือว่าเป็นโดเมนหรือว่าช่วงที่เราสนใจ นะครับ ตัวที่มีค่าน้อยจะเป็นค่า a นะครับ คือลิมิตล่าง แล้วก็ b จะเป็นลิมิตบนนะครับ ทีนี้เราลองมาคำนวณกันเลยครับ โดยที่เราจะเริ่มต่อไปจากตัวอย่างที่ 77 แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ จงหา ปริพันธ์นะครับ หาปริพันธ์ของ x กำลังสอง dx นะครับ โดยที่มันเป็นปริพันธ์จำกัดเขต นะครับ มีลิมิตบน มีลิมิตล่างนะครับ เป็น 1 กับ 0ทีนี้เราก็ วิธีทำนะครับ วิธีทำ 1 อินทิเกรตแบบไม่จำกัดเขตก่อน ไม่จำกัดเขตก็คือไม่ต้องมี 1 กับ 0 อินทิเกรตไปธรรมดาก่อนครับ ก็จะได้ x กำลัง3ส่วน3บวก c ถูกไหม ทีนี้ถ้าเราจำกัดเขตก็คือแทน x เป็น 1 กับ x เป็น 0 แล้วเอามาลบหาผลต่างกันนะครับ x 1 กับ 0 อย่างนี้นะฮะ โอเค 1 กับ 0 อย่างนี้ จริงๆต้องเขียนข้างบนกับข้างล่างนะครับ แต่ว่าสัญลักษณ์ตรงนี้มัน เรียกว่า ใน Word มันไม่ยอมนะครับ มันจะเปลือง น่าจะเปลืองบรรทัดเกินไป มันเลยให้มันออกเป็นรูปแบบนี้ นะครับ โอเค อินทิเกรต ตัวนี้นะครับ จากโจทย์มันก็จะเท่ากับตัวที่เรา diff มา เอ้ย ตัวที่เราอินทิเกรตมาคือ x กำลัง3ส่วน3บวก c นะครับ แล้วก็ขีดนะครับ ขีดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนเป็น 1 ข้างล่างเป็น 0 นะครับ เพื่อบ่งบอกว่า เราจะแทน 1 ลงใน x แล้วก็ลบด้วย 0 แทนลงใน x นะครับ ก็จะได้เป็น เท่ากับ 1กำลัง3ส่วน3บวก c อันนี้คือก้อนแรกนะครับคือการแทน1ลงใน x นะครับแล้วก็ลบกับ แทน0ลงใน x ครับ0กำลัง3ส่วน3บวก c ซึ่งตรงนี้ก็จะได้1ส่วน3บวก c แล้วก็ลบกับ0บวก c ก็เป็น c ใช่ไหมครับ c ลบ c ก็หายไปก็เป็น1ส่วน3ครับ คำตอบก็คือ1ส่วน3แบบนี้นะครับนี่คือการคำนวณ ต่างจากการหาปริพันธ์ซึ่งเป็นแบบนี้ใช่ไหมหาปริพันธ์เนี่ยได้แค่นี้เสร็จแล้วถ้ามันจำกัดเขตก็คือให้เราแทน นะครับค่าลิมิตบนกับล่างลงไปนะครับในตัวแปร x แล้วก็นำมาลบกันครับลิมิตบนจะเป็นค่ามากลิมิตล่างจะเป็นค่าน้อย นะครับแทนลงไปแทนลงไปแล้วก็ลบกัน นะครับก็ได้คำตอบออกมาเท่านี้ครับโดยที่ข้อสังเกตของเราคือ c ตัดกัน นะครับทุกครั้งที่มีการคำนวณปริพันธ์แบบจำกัดเขต c ตัดกัน นะครับ c หักล้างกันหายไปเสมอนะครับ c ลบกัน หมดไป เสมอ นะครับตัวแปร c เนี่ย c เนี่ยหมดไปเสมอ นะครับ c ลบกันหมดไปเสมอ โอเคเพราะฉะนั้นในข้อถัดๆไปนะครับ จะไม่ต้องเขียน c แล้ว นะครับเพราะเราเข้าใจว่ามันจะต้องถูกลบออกไปเสมอ นะครับลองมาทำในตัวอย่างที่78ครับ ตรงนี้ก็จะได้อินทิเกรตปุ๊บก็จะเป็น 4x ลบ x กำลัง3ส่วน3แล้วก็แทนค่าด้วย อะไรครับแทนค่าด้วย2กับ0นะครับใส่วงเล็บด้วยนะครับตรงนี้ก็พยายาม ใส่วงเล็บไว้ด้วยเพื่อที่ จะได้หมายถึงทั้งฟังก์ชันนี้เลย นะครับแทน x เป็น2ก็จะเป็น4คูณ2ลบ2กำลัง3ส่วน3นะครับอันนี้คือแทน x เป็น2แล้วก็ลบกับแทน x เป็น0ก็เป็น4คูณ0ลบ0กำลัง3ส่วน3ก้อนนี้จะเห็นว่าตรงนี้0ตรงนี้0เพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็เป็น0ไปเลยใช่ปะ แล้วก็เป็น8ลบ8ส่วน3ลบ0คำตอบที่ได้ก็คือ เปลี่ยน8เป็น อะไรดีฮะทำส่วนให้เป็น3เท่ากันใช่ปะ8 3 24ก็เป็น24ลบ8ส่วน3ก็เป็น16ส่วน3ครับ16ส่วน3ก็เป็นคำตอบของการหาปริพันธ์จำกัดเขตแบบนี้ครับ โอเค ต่อไปครับไปลองในข้อ 79 กันเลยครับ ในข้อที่ 79 เนี่ยนะครับ ทำเหมือนเดิมครับแต่ว่าในการอินทิเกรตก็จะต้องมีการแปลงรูปกันนิดนึงเนาะ นะครับก็จะเป็น x กำลังลบ3นะครับมันจะได้อินทิเกรตได้ นะครับก็จะได้เท่ากับ x กำลังลบ2ส่วนลบ2แล้วก็แทนด้วยลบ1กับลบ2นะครับลบ1มีค่ามากกว่าเอาไว้บนนะครับแล้วก็ลบ2มีค่าน้อยกว่าเนาะเลข จำนวนลบเนี่ย จำนวนเลขมากจะมีค่าน้อยนะอันนี้ต้องระวัง เลขน้อยจะมีค่ามากนะครับ โอเค จากนั้นให้เราแปลงรูปนิดนึงครับโดยการที่เราย้าย x กำลังลบ2เนี่ยลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ1ส่วน 2x กำลัง2ครับแล้วก็แทนด้วย ลบ1กับลบ2ใส่วงเล็บเพื่อความชัวร์สักทีหนึ่ง นะครับจากนั้นเราก็แทนค่าลงไปครับก็จะเป็น ลบ1ส่วน2นะครับคูณ1คูณลบ1กำลัง2แล้วก็ลบด้วย ลบ1 2ลบ2กำลัง2นะครับก้อนทางซ้ายได้เป็น ลบลบเป็นบวกลบ1ส่วน2นะครับแล้วก็ ลบลบเป็นบวกเนาะ นะครับก็เป็น1ส่วน8นะครับบวก1ส่วน8ทางซ้ายลบ1ส่วน2ก็เป็นเปลี่ยนเป็นลบ4ส่วน8บวก1ส่วน8ก็เป็น ลบ3ส่วน8นั่นเองครับ อันนี้คือค่าที่ออกมาหลังจากเราคำนวณ นะครับค่าที่ออกมาหลังจากเราคำนวณแล้วนะครับซึ่ง ตัวอย่างที่79เนี่ยนะครับจากที่ บอกไป นะครับว่าเรื่องนี้มันจะนำไปสู่การหาพื้นที่ ใต้เส้นโค้ง นะครับเรื่องนี้มันจะนำไปสู่การหาพื้นที่ใต้เส้นโค้ง แต่ถ้าเราพิจารณาแล้วเนี่ยมันมีกราฟที่เป็นกรณีแบบนี้ครับ เป็นกรณีแบบนี้ อย่างนี้ นะครับซึ่งมันจะมีพื้นที่ข้างล่างกับข้างบนข้างล่างหมายความว่าใต้แกน x อย่างเงี้ยสมมติว่าเราพิจารณาที่ตรงนี้ครับ ถึงตรงนี้ ตรงนี้เป็น A นะครับตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B ครับเราพิจารณาตรงนี้ เนี่ยพอเราคำนวณออกมานะครับ ถ้าเราคำนวณออกมาแล้วเนี่ยไอ้พื้นที่ใต้แกน x เนี่ยมันจะเป็นติดค่าลบ นะครับตรงนี้ ติดค่าลบแต่ถ้าข้างบนแกน x อ่ะมันจะเป็นค่าบวกซึ่งถ้าเราหาปกติแบบนี้อย่างตัวอย่างที่79เนี่ย หาแบบปกติอย่างนี้ นะครับแล้วเกิดเนี่ยมันได้เป็นติดลบขึ้นมานะครับ ตรงนี้ลบ3ส่วน8เนี่ยมันจะไม่ใช่ เรียกว่ามันจะไม่ใช่พื้นที่ใต้เส้นโค้ง ของ เส้นโค้งอันนี้นะครับไม่ใช่ของเส้นโค้งตัวนี้ นะครับมันจะไม่ใช่ ซึ่งวิธีการคำนวณเนี่ยมันจะต้องเทคลบเข้าไปอีกที แล้วก็ต้องแบ่งโดเมนให้ชัดเจนอย่างดังภาพนี้นะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ใช้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ เช่นถ้ามันออกมาแบบนี้ ตัวบนที่มันเป็นค่าบวกเนี่ยสบายใจได้เราเก็บไว้ แต่ตรงที่มันเป็นลบเนี่ยเราต้องเทคลบให้มันไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้ค่ามันเป็นบวกแล้วเอาพื้นที่มาบวกกัน การที่เราคิดไปเลยโดยที่ไม่คำนึงถึงขอบเขต นะครับ แล้วได้ลบ3ส่วน8แบบนี้ มันก็ยังไม่ใช่ พื้นที่ที่แท้จริง เพราะอะไร เพราะว่าการที่เราคำนวณไปเลยโดยที่ไม่คำนึงเนี่ย มันจะเอาพื้นที่ข้างบนมารวมกับข้างล่าง ซึ่งข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นลบ นะครับ เอามารวมกันเลย มันก็จะกลายเป็นหักล้างกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาอยากรู้พื้นที่ของมันจริงๆ คือข้างบนเป็นบวก ข้างล่างก็ต้องทำให้เป็นบวกด้วย แล้วค่อยนำมารวมกัน นะครับ เพราะฉะนั้นตัวปัญหาก็คือตัวที่ทำให้ค่าของฟังก์ชันติดลบนี่แหละครับ ซึ่งตรงนี้บอกไว้ให้ทราบเฉยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันใน หัวข้อ 2.11 กันอีกทีนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นให้ทราบไว้ว่าลบ3ส่วน8ที่มันเป็นค่าติดลบเนี่ย คือมันได้ติดลบ นี่เป็นค่าข้างล่างนี้ ซึ่งลบ3ส่วน8ไม่ใช่พื้นที่ใต้เส้นโค้งนะครับ แต่เป็นค่าที่ได้จากการคำนวณ ปริพันธ์จำกัดเขตอันนี้เฉยๆนะครับ โอเค ต่อไปตัวอย่างที่ 80 ครับ ในตัวอย่างที่ 80 นะครับ จงหาปริพันธ์จำกัดเขตอันนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ x กำลัง3ก็เป็น x กำลัง4ส่วน4นะครับ แล้วก็จะแทน x ด้วย 2 กับลบ1นะครับ ก็จะเป็น 2กำลัง4ส่วน4แล้วก็ลบด้วยลบ1กำลัง4ส่วน4นะครับ มันก็จะได้เป็น 16ส่วน4ก็เป็น4ใช่ไหมครับ แล้วก็ ลบกับ1ส่วน4นะครับ แล้วก็จะได้15ส่วน4ครับ15ส่วน4ครับ แล้วก็ยังย้ำ แบบเดิมนะครับว่า15ส่วน4นี้อาจจะไม่ใช่พื้นที่ใต้เส้นโค้งของ x กำลัง3ก็ได้ เพราะอะไร นะครับ จะยกตัวอย่างแบบที่ชัดเจนเลยนะครับ ก็คือ x กำลัง3เนี่ย ถ้าเราลองไปสร้างกราฟ หรือว่าเปิดจาก GeoGebra หรือโปรแกรมสร้างกราฟทั่วไป มันจะได้กราฟเป็นลักษณะนี้ครับ ข้างทางขวาเนี่ยที่ x เป็นบวกมันจะขึ้น มันจะพุ่งขึ้น ส่วนที่ x เป็นลบมันจะพุ่งลง อย่างนี้ นะครับ ซึ่งถ้าเราพิจารณา นะครับ พิจารณาที่เขตขอบเขตของเราเนี่ยคือ 2 กับลบ1ใช่ไหมครับ คือที่เราพิจารณาเนี่ยคือ x อยู่ใน ลบปิดลบ1ถึงปิด2อย่างนี้นะครับ แปลว่า เราสนใจตรงนี้นี่ตรงนี้ลบ1ไปจนถึง 2 ก็คืออาณาเขตตรงนี้ครับ นะครับอาณาเขตตรงนี้ วันนี้พุ่งขึ้นไป เยอะเลยนะตรงนี้มีอีก นะครับขออนุญาตเขียนแค่นี้ นะครับซึ่ง ถ้าเรา จะคำนวณพื้นที่ใต้เส้นโค้งจริงๆเนี่ย เราต้องแบ่งเป็น2ช่วง นะครับเราต้องแบ่งเป็น2ช่วงคือจาก0ถึง2นะครับเนี่ยเราต้องแตกออกเป็น2ช่วงคือ จาก0ถึง2นะครับอันนี้เป็นบวก ส่วนอีกทางหนึ่ง นะครับอีกทางหนึ่งก็คือ เป็นลบ นะครับก็คือลบ1จนถึง0นะครับที่0เนี่ยจะอยู่ไหนก็ได้นะ0จะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้หรือจะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ นะครับ อันนี้เป็นลบซึ่งพออันนี้เป็นบวกเนี่ยโอเคใช้ได้แล้วมันเป็นพื้นที่ไม่ต้องทำอะไรกับมันแต่ว่าที่ลบ1กับ0เนี่ย เป็นลบ นะครับพื้นที่มันติดลบนี่เห็นปะมันอยู่ใต้แกน x เนี่ย นะครับอยู่ใต้แกน x เพราะฉะนั้นมันเป็นติดลบดังนั้นเราจึงต้องแยกคิด2ช่วงแล้วทำช่วงที่มันติดลบเทคลบเข้าไปอีกทีหนึ่งให้มันเป็นบวกแล้วค่อยนำมารวมกัน นะครับนี่คือหลักการของหัวข้อถัดไป นะครับอ่ะโอเคสำหรับหัวข้อนี้ยังไม่ต้องซีเรียสก็อธิบายพยายามเชื่อมโยงให้เห็นไปเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ยัง ไม่ซีเรียสเราเน้นในการคำนวณให้ได้ก่อนนะครับในการ integrate แล้วก็แทนค่าด้วยปริพันธ์จำกัดเขต นะครับก็คือลิมิตบนแล้วก็ล่างของปริพันธ์นั่นเองนะครับถ้าใครอยากฝึกฝนให้ลองทำแบบฝึกหัดที่ 2.10 ครับ ซึ่งแบบฝึกหัดที่ 2.10 นี้นะครับข้อที่แนะนำก็คือให้ทำ ข้อที่ 1 ใหญ่ นะครับครูได้เดี๋ยวครูจะอัพไว้ใน Classroom นะครับ ข้อ 1 ใหญ่ ข้อคี่นะครับ ข้อ 1 ใหญ่ข้อคี่ นะครับก็ ไปฝึกฝนกันมาครับจะได้ มีการหาปริพันธ์จำกัดเขตได้อย่างคล่องแคล่วครับแล้วในหัวข้อถัดไป ก็จะมาเจอกันในเรื่องของพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ